烦恼和坏情绪统统都走开，我是有魔法的无敌小可爱，甜蜜。
เราอยู่ร้านเผิงโหย่วเหลี่ยง อันนี้นะคะก็จะเป็นเมนู ว้าว น่ากินมาก มีทะเล มีกบ มีตีนไก่ มีหลายอย่างเลยนะคะ หม้อใหญ่มาก กบกระทะร้อนนะคะ ร้านเผิงโหย่วเหลี่ยง มาชิมกันค่ะนี่ขากบใหญ่ๆเลยอะเหมือนน่องไก่เลยนะ ไปค่ะ เดี๋ยวนะ กลัวร้อนขอตักไว้ก่อน อบอบอืม อืม ว้าว เนื้อกบเด้งๆเหมือนเนื้อไก่เลย แล้วก็รสชาติของเขาเนี่ยจะหอมสมุนไพรขึ้นมาก่อนเลยนะคะ อืม หอมซวงเจียวค่ะ พริกไทยชื่อซวงเจียว นี่ที่มาเพราะสิ่งนี้เลย ตีนไก่ มีเล็บด้วยเธอ อือหือ ตีนไก่นุ่มมาก เผ็ดถึงเครื่องเข้าเครื่อง
我不知道他们能怎么让他们这种事儿。
อือหือ ดูสิ เนื้อร่วนมากค่ะ อุ๊ย ตีนไก่อร่อยกว่ากบอะ เพราะว่ามันนุ่มอะ
倒车，能倒车里。
อือหือ ตอนร้อนๆยิ่งอร่อย เขาจะจุดไฟนะคะ เราก็กินร้อนๆตลอด
你能在还有动向吗？原来不有，
โอ้ยเข้มข้นอร่อยมากอะ แล้วก็เขาจะมีเห็ดนะคะข้างล่างเนี่ยเป็น
他不争，他他能倒回去吗？
金针菇นะคะ เห็ดเข็มทอง แล้วก็มีมันฝรั่งข้างล่างด้วย นี่ เป็นมันฝรั่ง แล้วก็มีเห็ดเข็มทอง อากาศเย็นๆแบบนี้เลิศ ตีนไก่ค่ะ ตีนไก่ ไปค่ะ อื้อหือ ตีนไก่คือที่สุด อร่อยมาก กุ้งค่ะ กุ้ง อืม กุ้งอร่อย 金针菇 เห็ดเข็มทอง อือหือ 土豆มันฝรั่ง อืม อร่อยมาก กบขาใหญ่มาก มันต้องตัวใหญ่มากเลยนะคะ กบตัวเนี้ย ไปค่ะ อืม เนื้อกบอร่อย อร่อยมาก อืม สั่งแบบเผ็ดที่สุดนะคะ แต่ไม่ได้เผ็ดมากนะคะ ทานได้ง่ายๆเลยแบบ ทานง่าย ต้องเผ็ดนะคะ ของพวกนี้จะได้ดับคาว แล้วที่นี่ไม่คาวเลย อร่อยมาก
开心的笑容一直在，跟着音乐节奏一起来，成长的焦虑全部都说拜拜。我是有魔法的无敌小可爱，沮丧时抬头看看天上的云彩，所有幸福马上就到来。烦恼和坏情绪统统都走开。我是有魔法的无敌小可爱，甜蜜快乐开心的笑容一直在，跟着音乐节奏一起来。